สาวโวยร้านดังทำแกงเขียวหวานหกใส่รองเท้าหรูค่าซัก สามพันห้าร้อย
ครับ
ขอจ่ายแค่พันเดียวอ้างเด็กเสิร์ฟจนแล้วก็รีบส่งอาหารพัง
อือฮึ
นะครับก็มีผู้ทำเอาคนรักของแบรนด์เนมถึงกับกุมขมับเสียงแตก หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาแฉประสบการณ์สุดเซ็งนะหลังไปทานอาหารที่ร้านทรงเรือนไทยย่านเจริญนครร้านหนึ่งครับแต่กลับต้องเสียรองเท้าคู่โปรดราคาเกือบ สองหมื่น บาท
ครับ
เพราะว่าทางร้านทำแกงเขียวหวานหกใส่จานเละเลยแต่กลับปัดความรับผิดชอบด้วยเงินเพียง หนึ่งพัน บาทผู้เสียหายเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าตนแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยไปทานอาหารที่ร้านดังกล่าวซึ่งมีกฎให้ถอดรองเท้าไว้ด้านหน้า
อือฮึ
โดยวางไว้จุดเดียวกันกับลูกค้าคนอื่น
อืม
ระหว่างนั่งรออาหารเนี่ยจู่ๆก็ได้ยินเสียงของแตกดังสนั่นเลยก่อนจะพบกับภาพบาดตาบาดใจคือแกงเขียวหวานหกกระจายเต็มพื้น
ให้เย็บเพลง ปึ้ง
แล้วก็เละ
เพลง
ลงพื้นรองเท้าแบรนด์ดังรุ่นหายากของแฟนหนุ่มนะครับซึ่งปัจจุบันราคา resale พุ่งไปกว่า สองหมื่น ทางร้านเนี่ยได้อ้างเหตุผลว่าเด็กเสิร์ฟเป็นคนทำค่าแรงวันละสามร้อยไม่มีปัญญาจ่ายแม้ผู้เสียหายเสนอให้ผ่อนก็ไม่ยอม
อืม
นี่เขาอ้างมานะฮะ
อืม
อือฮึ
สองก็คือเจ้าของร้านเนี่ยเปลี่ยนคำพูดว่าไม่ใช่พนักงานแค่เป็นลิฟต์ส่งอาหารเกี่ยว
อืม
อ้าว
กับกิ่งไม้จนแกงหก
อ้าว
ขอแสดงความคิดเห็นในมุมตัวเองเลยนะ
อืม
เด็กเสิร์ฟเป็นคนทำค่าแรงวันละสามร้อยไม่มีปัญญาจ่ายก็คือคุณก็ต้องรับผิดชอบเพราะคุณเป็นเจ้าของร้าน
เออ
ใช่
สองเจ้าของร้านเปลี่ยนว่าไม่ใช่เด็กเสิร์ฟแล้วเป็นลิฟต์ส่งอาหารที่เกี่ยวกับกิ่งไม้
เออ
อืม
ก็ต้องรับผิดชอบเพราะเป็นลิฟต์ส่งอาหารตัวเอง
เหตุเกิดที่ร้านคุณ